Morning morning โอ้ยหลังจาก เจอฝนมา2 อาทิตย์วันนี้วันจันทร์สดใสค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่19เลขสวยมากสดใส โดนถล่มตัวนี้ กำลังจะมาฟื้นฟู ดอกไม้นะคะ เดี๋ยวรอให้เช้าๆหญ้าขึ้นสูงแล้ววิจะตัดหญ้าวันนี้ จะตัดหญ้ามาอัปเดต ต้นนี้กำลังจะออกดอกแล้วนะคะดอกสีส้มนี้กำลังจะออกดอกแล้วเนี่ย จะสวยมากนะคะจะสวยมาก มาอัปเดต ชีวิตชีวาของ คนรักสวนรักต้นไม้นะคะ ต้นไม้ อย่าไปเปรียบตัวเองเหมือนต้นไม้ที่ตายแล้วเราก็ ถ้าเราเห็นต้นไม้เราสดใสเราก็มีความสุขนะคะกำลังดูสิคะ วันนี้ครั้งที่แล้ว อันนี้โดนลูกเห็บ กำลังจะตายตอนนี้ฟื้นขึ้นมาแล้วค่ะ ลูกใหญ่มากเท่ากำปั้นนี่ลุงกำลังฟื้นขึ้นมาดูค่ะ สวยมากเช้าๆสดใสนี่กำลังออกดอกค่ะ วิธีของ Vivi ก็คือนมกับไข่คลิปที่แล้ว ตีไข่ใส่นมสดยี่ห้ออะไรก็ได้ใส่ลงไปดูสิคะ ดอกจะย้อยสวยนะรอก่อนนะคะ อันนี้ก็ฟื้นแล้วดูตัดวันนี้จะตัด กิ่งอันไหนกิ่งเก่าๆก็ตัดออกไป ใหม่ๆกำลังจะฟื้นฟูนะคะกำลังฟื้น กำลังจะฟื้นนะกำลังจะฟื้นขึ้นมาแล้วค่ะโอ้ยดีใจมากนะคะ หลังจาก เจอถล่มอันนี้ Vivi สะสม วิดัดเองดัดเองกำลังจะสูงขึ้นแล้ว เอาไว้ประดับสวยมากใช่ไหมคะ เห็นไหม กำลังจะสูงอันนี้ทำเองค่ะเอาไม้เสียบลงไปแล้วก็ สะสมแต่ละปีอันนี้3 ปีแล้วที่สะสมนะคะ ดูผักอีตูก็กำลังสิขึ้นแล้วเด้อ หลังจากเจอถล่ม นะคะดูสิค่ะวันนี้อากาศดีจะไปตัดหญ้าดูหญ้าสูงแล้ว หน้าบ้าน ดอกอันนี้กำลังจะบานแล้วขึ้นมาอีกแล้ว ดีใจมากเลยหลังจากให้นมกับไข่ไป นมกับไข่เลยก็กำลังจะงอกออกมาตะปะตะแปะขึ้นมา หลังจากโดนถล่มจาก โดนฝน2 อาทิตย์โดนหิมะไปตั้ง2 รอบตอนนี้กำลังจะสวยค่ะ ดูสิคะ ถ้าเรารู้จักจัดใส่กระถาง ดาวเรืองรุ่งเรืองรุ่งเรืองจัดใส่กระถางประดับประดาปลูกผสมผสานกันกับ คุณนายตื่นเช้าคุณนาย เปลี่ยนชื่อดีไหมคุณนายตื่นเช้านะคะ กำลังจะกลับมาแล้วค่ะดีใจมากเดี๋ยว ไปดูต้นเล็กๆไปดู อัปเดตความเจริญเติบโตของวันนี้อากาศดีดีใจมากเลยโดน2 อาทิตย์ไม่ได้ไปไหนเจอแต่ฝนนะคะ ดูสิคะแดดกำลังออก เห็นไหมคุณนาย คุณนายว่า หลากหลายพันหลาก ที่จะแยกออกไปใส่กระถางอื่นบางคนก็ชอบสีแดงก็สีแดงชอบสีขาวก็แยกได้ ชอบผสมผสานกันก็เอาปลูกใส่นะ ปลูก รวมสีกันก็ได้นะคะกำลังจะ พอนางเจอแดดนางก็จะ แง้มบานออกมาอย่างนี้นะคะสวยมากนะคะคุณนายตื่น สายคุณนายตื่นเช้า Vivi เป็น ตี 5 automatic คุณนาย Vivi <laughs> ดูวันนี้กันมาเลยไปดู อาทิตย์ที่แล้ว2 อาทิตย์เจอฝน ต้นเล็กๆดูของ Vivi ดูนี่ภูมิใจ กระถางนี่จะเล็กไปแล้วดู ปลูกมะเขือเทศใส่กระถางใหญ่มากนะคะ ดู มันลูกดกมากออกเต็มไปหมดแล้วดูสิออกเต็มไปหมดแล้ว วันนี้เพื่อนๆหลังจากถ้าเราไม่มีนมสดกับไข่ดู ครั้งที่แล้วยังเขียวลูกแดงหวานฉ่ำเลย แลกเปลี่ยนกันนะคะดูสิคะวันนี้หลังจากกาแฟขี้กาแฟที่เรา เอาออกจากเครื่องนะคะ ขี้กาแฟ กากกาแฟ <laughs> กากกาแฟขี้กาแฟเอามาใส่เลยค่ะ โรยลงไปเลยนะโรยลงไปเลย โรยลงไปในต้นนะคะนี่ก็จะใส่ ดีกากกาแฟก็มีสาร อุ้มน้ำ อุ้มน้ำดูซิกากกาแฟ นะคะ ไอเดียดีๆก็มาแลกกันนะ ก็จะอุ้มน้ำก็จะมี กากกาแฟเป็นปุ๋ย ทำให้ ออกลูกแดงดูคะกากกาแฟ Vivi จะใส่อย่างนี้เลยดูสิ ชอบกิน จะให้มีรสชาติหวานฉ่ำของมะเขือเทศ Vivi เริ่มแดงแล้ว มันดกมากจริงๆดูมันใหญ่ อุ้ยสารพัดมองไม่เห็นแล้วข้างในก็เยอะแยะเลย เยอะมากเลยทำให้ลูกดกนะคะ กากกาแฟเขาจะอุ้มน้ำส่งกลิ่นดูสิสูงมากอันนี้แค่ปลูกในกระถางนะก็ไม่กินไม่หวานไม่ไหวแล้วค่ะ ตำแตงตำไส้ตำบักฮุ่งสู้อาทิตย์อาทิตย์ก็บ่หมดแล้วค่ะ ดูยิ่งออกยิ่งดกนะคะอย่าลืมเอานำไปทำนะคะ มันจะดกมากเลยนะคะ บ๊ายบายชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์แชร์ไอเดียกันแชร์ไปเลยค่ะวันนี้สดใสอุ้ยไปเดี๋ยวไปตัดหญ้าก่อนนะ บ๊ายบายไอเดียกัน สวยมากค่ะ ต้นไม้ก็มีชีวิต เรารักเขาเราพูดกับเขาเขาก็โตดูสิ จนว่าเอาเชือกเลยมัดไว้ไหมคะดู ปลูกใส่กระถางซื่อๆเด้อนี่ก็ ดูสิ ลูกดกตั้งแต่ ปลายโคนถึง ตั้งแต่ต้นต้นถึง ออกดอกก็ เยอะมากมันจะเยอะ เอาไม้ไผ่ค้ำไว้กันเดี๋ยวนี้เอาไม้ไผ่ค้ำไว้ปลูกแค่ดูสิเอาเชือกมัดไว้ ปลูกกระถางเดียวก็ไม่หมดละค่ะ นะคะบ๊ายบาย นะคะดูสิคะมันจะสวยมากมันใหญ่มากเลย มันใหญ่มากเลยค่ะ มันใหญ่มากมันใหญ่มันสูงมากดูสิ ปลูกไส้กระถางเดียวเด้อค่ะนี่พ่อแม่พี่น้อง เราตั้งไว้ตรงระเบียงบังคอน บังคอน Nur ein Stück kann essen. Sehr gut gemacht. มันจะล้มดูสิ Vivi เอาเชือกมัดไว้นะคะ ดูสิคะต้นใหญ่ไหมคะ สวยมากเลย ก็เลยมาอัปเดตให้ดูวิธี บำรุงง่ายๆค่ะ บำรุงใจพูดกับเขาบ่อยๆเขาก็จะลูกแดงลูกดก บำรุงด้วยกากกาแฟขี้กาแฟอย่าเอาไปทิ้งนะคะ เปลือกไข่ ไข่ผสมนมก็วิตามินโปรตีนให้ต้นไม้ต้นไม้เขาก็อยากเจริญเติบโตเหมือนเราเนี่ยแหละค่ะ ถ้าไม่มีวิตามินก็เหี่ยวแห้งใช่ไหมคะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า แชร์ไอเดียกันนะคะ คลิกเข้าไปดูช่อง Vivi ไทยสวีทอย่าลืมนะคะ เสียดายน้องใหม่ไฟแรง ช่วยๆกัน กดไลค์กดแชร์ค่ะ ถ้าชอบไอเดีย แลกเปลี่ยนกันค่ะ บ๊ายบาย